มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะก็จัดโครงการติดอาวุธทางปัญญาขับเคลื่อนท้องถิ่นสู่องค์กร สี่จุดศูนย์ ด้วยเทคโนโลยีแพลตฟอร์มดิจิทัลค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะที่โรงแรมลีการ์เด้นพลาซ่าในอำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla ค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจุมพลชื่นจิตสิริ รองอธิการบดีฝ่ายกฎหมายและบริการวิชาการ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้เปิดโครงการพันธกิจมอ ยกระดับการใช้เทคโนโลยีแพลตฟอร์มดิจิทัลสู่ธุรกิจ สี่จุดศูนย์ โดยมีผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมและพัฒนาท้องถิ่น สำนักส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น จังหวัดหนองบัวลำพู ซึ่งเป็นผู้แทนผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพู และรองผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล ผู้อำนวยการและรองผู้อำนวยการสำนักพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ และพันธกิจสังคม คณบดีคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ และศิลปกรรมสร้างสรรค์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานและคณะเข้าร่วม ซึ่งทางด้านรองอธิการบดีฝ่ายกฎหมายและบริการวิชาการมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์กล่าวค่ะว่า ทางมหาวิทยาลัยได้ให้ความสำคัญในการพัฒนากำลังคน ให้พร้อมเข้าสู่ยุคเศรษฐกิจ และสังคมดิจิทัล เน้นการพัฒนากำลังคนทุกสาขาอาชีพ ทั้งบุคลากรภาครัฐ ภาคเอกชนให้มีความสามารถในการสร้างสรรค์ และใช้เทคโนโลยีดิจิทัลได้อย่างชาญฉลาด โดยโครงการพันธกิจมอ ยกระดับการใช้เทคโนโลยีแพลตฟอร์มดิจิทัลสู่ธุรกิจ สี่จุดศูนย์ ที่ได้มีการดำเนินการมีเป้าหมายหลัก คือการส่งเสริมการนำนวัตกรรม สี่จุดศูนย์ ตอบโจทย์การทำงาน ทั้งในกลุ่มวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม รวมถึงวิสาหกิจเริ่มต้นหรือสตาร์ทอัพ และองค์กรท้องถิ่น โดยกิจกรรมในวันนี้นะคะ มีกลุ่มเป้าหมายหลักก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งนับจะเป็นโอกาสดีที่คณะผู้บริหารข้าราชการและทุกภาคส่วน ที่มาเข้าร่วมประชุมกว่า หนึ่งร้อย แห่งจะได้มีโอกาสเพิ่มความรู้ความเข้าใจในมุมมองใหม่ๆ ต่อการนำนวัตกรรมมาใช้ปรับเปลี่ยนการปฏิบัติงานตามนโยบายประเทศไทย สี่จุดศูนย์ ขณะที่ทางด้านของรองศาสตราจารย์ดรมิตรชัยจงเชี่ยวชำนาญ ผู้อำนวยการสำนักพัฒนาทรัพยากรมนุษย์และพันธกิจสังคมกล่าวค่ะว่า มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์โดยสำนักพัฒนาทรัพยากรมนุษย์และพันธกิจสังคมดำเนินโครงการพันธกิจมอ เพื่อยกระดับการใช้เทคโนโลยีแพลตฟอร์มดิจิทัลสู่ธุรกิจ สี่จุดศูนย์ ค่ะ เพื่อมีเป้าหมายในการที่จะส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาแพลตฟอร์มดิจิทัลที่ตอบโจทย์การใช้งาน โดยเฉพาะในยุคอุตสาหกรรม และก็ยังสนับสนุนยกระดับการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาประยุกต์ใช้ในเชิงพาณิชย์ ส่งเสริมการพัฒนาทักษะของบุคลากรในกลุ่มวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม รวมถึงกลุ่มวิสาหกิจเริ่มต้นหรือว่าสตาร์ทอัพรวมไปถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้มีความรู้ เพื่อจะพัฒนาและก็พร้อมขยายเครือข่าย สร้างความร่วมมือระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน ทั้งในพื้นที่ภาคใต้ และภูมิภาคอื่นๆของประเทศไทย เพื่อก้าวเข้าสู่ประเทศไทย สี่จุด จุดศูนย์ ซึ่งสำหรับการประชุมในวันนี้นะคะก็จะมุ่งเน้นเรื่องของการขับเคลื่อนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้ก้าวเข้าสู่ท้องถิ่น สี่จุดศูนย์ ด้วยการนำเทคโนโลยีโดยมีผู้สนใจเข้าร่วมเป็นจำนวนมากขณะที่ทางด้านองค์การบริหารส่วนตำบลปางหมู่นะคะซึ่งเป็นองค์กรท้องถิ่นในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนและก็ยังเป็นองค์กรโมเดลที่ใช้เทคโนโลยีแพลตฟอร์มดิจิทัลสู่ธุรกิจ สี่จุดศูนย์ มาปรับใช้ในองค์กรและก็ชุมชนอีกด้วยค่ะซึ่งก็ได้รับรางวัลการันตีการทำงานมาอย่างมากมาย โดยทางด้านนายเทวันปัญญาประเสริฐรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปางหมู่เปิดเผยค่ะว่าเนื่องจากพื้นที่ที่นี่นะคะมีความทุรกันดารการเดินทางไม่สะดวกการนำแพลตฟอร์มมาใช้จึงง่ายต่อการ ใช้และก็ให้บริการรวมถึงการดูแลคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ได้ดียิ่งขึ้นไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์ของทางด้านท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปางหมูค่ะ
การเปลี่ยนแปลงตัวนี้ก็หมายถึงในเรื่องของการบริการเนี่ยชาวบ้านเปลี่ยนแปลงขึ้นเยอะ เมื่อก่อนเนี่ยต่างคือ จะมาหน่วยงานทีเนี่ยจะจะต้องมีเรื่องอะไรที่จำเป็นสักอย่างเพราะว่าพื้นที่มันห่างไกล นะครับ พอพอเรามีตรงนี้นะปุ๊บเขาสามารถที่จะติดต่อเชื่อมโยงได้ ครับต้องการตอนไหนก็ขอมาเราก็จะจัดเป็นลำดับคิวให้อันนี้คือความความใกล้ชิดเข้ามา และอีกอย่างหนึ่ง เนาะลองในเรื่องของความโปร่งใส
ความโปร่งใส
ความโปร่งใสใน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 เรื่องของการทำงานนะครับ
ความเสมอภาค
ความเสมอภาค
ครับ
นะว่า คือเรามีตั้งไกลตั้งหลายหมู่บ้านนะครับหลายชุมชนเพราะฉะนั้นแต่ละชุมชนเนี่ยจะได้รับบริการเท่าเทียมกันในเรื่องของกิจกรรมที่คล้ายๆกันเหมือนกันอย่างหมู่บ้านนี้ต้องการในเรื่องของ ดูดสิ่งปฏิกูลนะครับหมู่บ้านเราเราจะจัดคิวให้ไกลๆไกลๆอย่างเงี้ยนะครับเขาก็ได้พร้อมกันไม่ใช่ว่า งบงบประมาณก็ลดลงในทีนี้แล้วก็การบริหารจัดการขั้นตอนก็ลดลงเรามี
ครับ
Smart Kid แพลตฟอร์มตรงนี้เนาะ แล้วก็เรามีในเรื่องของ Smart Service ตัวนี้นะครับในเรื่องของบริการ แล้วตอนนี้เราเราเอาเอาตัวยกตัวนี้ขึ้นมาซึ่งเป็นโครงการที่พัฒนามาแล้วก็เป็นโครงการล่าสุดนะครับของของอบต.ปางหมูเราในเรื่องของ Smart Kid Smart Kid ตัวนี้เราต้องการที่จะ พัฒนาเนาะตามนโยบายของท่านนายกบอกว่า เราจะพัฒนาศูนย์ศูนย์เด็กเล็กเนี่ยที่มันกระจัดกระจายอยู่เจ็ดแห่ง ในตำบลของเราเนี่ย ให้มีความเสมอภาคกัน ในเรื่องของการจัดกระบวนการเรียนการสอนพัฒนากายของเด็กการรับรู้ของผู้ปกครองนะครับการใช้งบประมาณอะไรนะให้มันเท่าเทียมกัน